อ่ะมารุ่นไม้นี่ครับพี่น้องว่าสิมันบ่มันครับหลังจากมาตั้งหมู่บ้านครับ นอนอยู่ใต้สะพานเด้อ ท่านบ่เช่นพุก
รอท่านครับ
บ่ท่านติ อ่ะพี่น้องขอไม้ไหมครับวันนี้จะไทยบ่ย่ามบ่ได้ครับวันนี้ แบตใกล้สิเบิดละ ไทยประมาณบ่หลายนาทีแล้วครับพี่น้อง เอาพอได้ให้พี่น้องรุ่นซื้อครับ เอาถ้ารุ่นไม้แม่ครับพี่น้อง ป้อมเนี่ยป้อมเนี่ยอย่างนี้ละ
ฝากติดตามป้อมผมนั่นเลยนะครับ
เนี่ยกับน้ำปลอมน้ำเปียม เรียบร้อยครับเช่นฟุกเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง
ป้อมแน่เก่าแล้วครับป้อมแน่ป้อมแน่
ปอมเนี่ยให้เราเนี่ย
ฝากติดตามป้อมแน่น้ำเด้อครับกำลังหัดครับป้อมแน่
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ขาดย่ำบ่เป็นย่ำ
โอ้
โอ้ปิลิจ้าเข้าฝูงพี่น้อง โซ่โซ่ทั้งพี่โซ่ทั้งพี่ โซ่ทั้งพี่ เออทั้งพี่ทั้งพี่ เออตัวหนาเช่นฟุกเนี่ย <laughs> นะครับหมายต่อไปพี่น้องเรื่อยๆครับ วันนี้บ่หมานครับวันนี้
ทั้งน้ำแข็งกับปิดเท่านั้น
ปลาป่าโอ้
ปลาบ่เสียหมอทางน้ำแข็งแนวเตียงไว้โอ้เมืองไม้นี่กันนะคือเป็นตะหวานเจี๊ยบแต่ว่า
โอ้หวานเจี๊ยบครับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับเจี๊ยบปอม ไม้เด็ดอยู่แล้ว
เด็ดทุกไม้
ไม่ได้ตายยังคือ ไม่แต่เด็ด
เด็ดทุกไม้แต่ไม่มีปลาเข้าครับพี่น้อง อะมาลุ้นกันกับสิเด็ดอีกบ่ เส้นทุกว่าเด็ดทุกไม้ น้ำตื่นต้น เอาเด็ดก็เด็ดครับเช่นพวกว่า
เพื่อนจิ้มกับบ้านกัน
เด็ดยอดกับถึงที่เด็ดยอดยังละติ อ่ะรุ่นไม้นี่ครับ มีตัวบ่
เอาน้ำก็ได้วะ
เอาน้ำเงินบ่
เนาะ
น่าจะมีรุ่นครับไม้นี่ มาหนึ่งกับสองตัวแล้วครับ คลิปนี้ประมาณนะครับสิบเอ็ด น้ำหัวนี่ประมาณนะครับมัน ว่าได้ปลาจักตัวอยู่ครับเนี่ยแต่เศร้ามันนี่
มันไปเสาแต่มือวาน
สงสัยน่าจะบ่มุมต้มน้ำไม้หรอครับพี่น้องมันนี่ สิกินครับต้มน้ำไม้ละป้อมก็แล้วฟัง ตะกั่วก็แล้วครับมันนี่
ตั้งแต่เตรียม
ดับเนื้อนะครับ
ไปขึ้น
ใจออกเลย
เอามาดูครับไม้สุดท้ายครับพี่น้องจะได้พี่ชีพี่น้องเบิ่งครับบ่มานะครับมื้อนี้
มีหัวเทียนบ่ตีบ่โดนเลยพี่น้อง
เฮ็ดจังไดก็บ่มันครับมื้อนี้
เนาะก็ว่า
ก็บ่เนี่ยเด้อเนาะ
จะไม่ได้แนวนี้ของเราอ่ะ
เชียร์มันรอบค่ำครับพี่น้องมื้อนี้ งานนี้ครับว่าสิมีแนวมาไก่อีกบ่
ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ
ปืนใหญ่
ขอเป็นกำลังอย่างอย่าเป็นกำไรกัน
กำนันกำนันเดี๋ยวกำนันเจ้าสิติดเหลียง
ขอเป็นกำนัน เอากู้ใจออกกันมัน ป้อมมันปลูกติดป้อมมัน
บ่มีใจออกเนาะฟุกเนาะ
ฮะ
บ่มีใจออกเนาะ นักล่าก็ต้อง
ก็หามขี้ข้านที่ยังหมดสิ้นความต้นให้แน่
นักล่าคิดสั่นเนี่ย
หลานของแท้เลย
พ่อเป็นกำนัน เนี่ยเป็นกำไร
เอาไม้นี่ก็กับบ่ผ่านคือเก่าครับผมนี่ นะครับบรรยากาศครับ
เบิ่งอันตอนต่อไปครับนี่
นะครับรอบยังพี่น้องเอ้ยบรรยากาศประมาณครับมื้อนี้
เบิ่งมา
จักสิได้ป่นได้แก้วบ่ครับมื้อนี้ ไม่ใช่ฟุกคือต่อตอกนอกอยู่นั่นเจ้า
มาต่อครับต่อ ให้ทุกคลิปนะครับ
ต่อเช่นฟุกครับตอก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 อยู่นั่น จะได้รุ่นบ่ สาม สอง งัดเลยลูก บ้านนี้เพื่อจ้ากตัวอยู่กับพี่น้องมื้อนี้ เอานั่นนะ
เนี่ย
อ่ะคลิปนี้ในกระบอกบ้านนะครับมื้อนี้
อันนี้ไฟ
เอาหนีเลย
ได้สองตัวครับมื้อนี้
นะครับไปปนในแก้วครับ
พอได้ปนได้แก้วก็แล้วครับ
อืม
ผู้ใดมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อคลิปนี้บ่
บ่
จอดแล้ว
โดนครับมันบ่หมานพี่น้องมื้อนี้
จอด จอดแล้ว
น้ำแดงมื้อนี้บ่หมานนะครับ
บ่มัก
จอดแล้ว
ฝากคลิปนี้นะครับเด้อ ฝากถึงเช่นเบ็ดเนี่ยว่ามื้อนี้บ่หมานครับ
มื้อนี้สิฮอดเรือนจักหน่อยก่อน
กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับ
น้ำแดงมันมานะครับบาทนะเดี๋ยวลาฟ้าจากพี่น้องนะครับบาทกล่าวครับว่า